นี่คือวัดแสนภูด่างนะครับ อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา เห็นรูปที่เห็นไหมฮะอยู่บนยอดอุโบสถนะครับ เอ่อรูปเหมือนเทวดากำลังเหยียบแขนซ้ายของพญาครุฑ แต่ที่ผมพามาให้ดูก็คือ นกสองตัวนะครับ เกาะอยู่บน ฝ่ามือทั้งสองนะครับ มือทั้งหมดมีอยู่สี่มือ ฝ่ามือที่ยกขึ้นข้างบนเนี่ยจะมีนกเกาะอยู่สองตัวนะครับ ผมคิดว่าเป็นนกพิราบมากกว่านะครับ เกาะนานแล้วนะครับ ผมมานี่เกาะต้องนานแล้ว ผมเลยถ่ายให้ท่านชมนะครับ นี่เป็นอุโบสถหลังใหม่ นะครับ ด้านขวามือผมเป็นอุโบสถหลังเดิมนะครับ บรรยากาศที่นี่ ดีมากเลยนะครับ ร่มเย็นนะครับ ร่มเย็นนะครับ และผมจะพาไปดูด้านหน้านะครับ เป็นแม่น้ำบางปะกง นี่เป็นศาลาริมน้ำนะครับ อากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ ไม่มีเรือสักลำเลยนะครับ แม่น้ำบางปะกง ด้านนี้ออกทะเลนะครับ ขอบคุณครับ